ไปเบิ่งที่ไล่นกครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เฮาหว่านข้าวไปแล้วครับ มันบอกว่าเฮ็ดนาปรัง มันสิทำให้เป็นอาหารของนกเลย เพราะว่าเฮ็ดคนเดียว แต่ว่าเฮาก็มีที่ไล่นกครับบัดนี้ นี่ครับ ที่แสงระยิบระยับนี่คือที่ไล่นก ข้าวที่เฮาหว่านครับ ข้าวที่เฮาหว่านก็กำลังขึ้น นี่ครับ กำลังขึ้น กำลังสิขึ้นครับ ถ้าบ่มีที่ไล่นกนี่มันอาจสิถืกนกกินไปหลายๆ แล้วครับ ทีนี้นกบ่ได้มากินเลย เพราะว่าเฮามีที่ไล่นกครับ นี่ นี่ เบิ่งครับ อยู่ด้านนี้ก็มีครับ เฮาเฮ็ดนาสี่แปลงน้อยๆ ครับ สี่แปลงน้อยๆ แปลงที่สอง แปลงที่สามนี่ แปลงที่สี่ แปลงที่ห้า ในจำนวนทั้งหมดหกแปลง เฮาเฮ็ดแค่สี่แปลงครับ นี่ เบิ่งที่ไล่นก ชัดๆ อีกครั้งหนึ่งครับ นี่ด้านหนึ่ง ไปเบิ่งใกล้ๆ นะครับเนาะ มันสิมีเสียงดัง เป็นระยะระยะครับ เสียงดังจากโซลาร์เซลล์ครับ นี่มีเครื่องทำเสียงใช้พลังจากโซลาร์เซลล์ แล้วด้านบนก็เป็นแบบกังหัน มีกระจกพร้อมครับ นี่ครับ มีกระจก แล้วก็ด้านนอกก็เป็นเหลี่ยม ทำให้เกิดแสงระยิบระยับ คล้ายๆ กับห้องในคาราโอเกะครับ นะ ด้านบนก็มีกระจกอีกครับ ก็รู้สึกว่าก็ได้ผลอยู่ แต่ว่านกน้อย นกน้อยๆนี่ก็ลงบ่เป็นหยังครับนี่ แต่ว่านกพวกนกพิราบนกใหญ่ มันมาเป็นหมู่ครับ นั่นบ่ลงครับ นกหมู่นี่มันก็ย้านเนาะ มันบ่ลงเลย ในขณะเดียวกันเราก็มีนกอินทรีครับ นี่นกอินทรี มีเสียงแต่ละเครื่องมีทั้งหมดสามเครื่องครับ เครื่องแรกเขาก็ผ่านมาแล้วครับ เครื่องแรก มาเครื่องที่สอง ก็มานี่เครื่องที่สามครับ ครับ เขากำลังขึ้น กำลังสิงามครับ นี่ มีทั้งเสียงนก มีทั้งนกอินทรี นกอินทรีทั้งหมดแปดตัว เพิ่งติดได้ห้าตัวครับ นกอินทรี มันเป็นต่องคือว่าว แต่ว่าเขาเคยเฮ็ดแล้วครับ ผูกต่องมัน ที่นี่ให้มันคล้ายๆกับปล่อยออกไปคือว่าวนี่ครับ เป็นว่าวนก แต่ว่าปรากฏว่ามันบ่นิ่ง ก็เลยใช้วิธีนี้ ผูกให้มันกางปีกตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วมันสะบัดเฉวียนแซวไปแซวมา ทำให้เชือกก็หมุน ผลสุดท้ายก็ทำให้โครงนกหัก ใช้ได้บ่โดนครับ ลมแฮงครับ ลมแฮง ก็อยู่ได้บ่กี่นาที มันก็บ่เป็นรูปนกหรอกครับ โครงก็หลุดหักพัง เลยใช้วิธีนี้ครับ ทีนี้ไปทางพี้ครับ เหลืออีกสามตัว ก็สิมาติดให้มันแล้วในมื้อต่อไปครับ นกนี่สิมีหลากสี เขาบอกว่าซื้อมาเป็นชุดมีหลากสี นี่ตัวหนึ่งครับ นกก็ย้านคือกัน นี่ ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับนก เห็นบ่เนาะ นกมันสิบินอยู่ทางพุ้น มันบ่ลงมานี่ มันลงอีกแปลง นาอีกแปลงหนึ่งถัดไปครับ เมื่อกี้นี่ท่านผู้ชมอาจสิบ่ทันได้เห็น บ่ได้ยินเนาะ เสียงได้ยินแต่ไกลๆ เบิ่งใกล้นี่ นกเบิ่งใกล้แล้ว แต่ว่าเสียงนกนี่บ่ทันได้ยินชัดเจนเนาะ นี่บ่ฮู้ว่าได้ยินบ่เนาะนี่ มันสิดังเป็นระยะ ระยะ ลมมาก็หมุนเร็ว เดี๋ยวมาเบิ่งที่ไล่นกตัวนี้ใกล้ๆ มันดังไปแล้วเมื่อกี้นี่ อีกสักครู่ก็ดังอีก เครื่องทางด้านฝั่งนั้นดังแล้ว เดี๋ยวเครื่องนี้ก็ดังอีก รอจักนิดหนึ่งเนาะ ฟังเสียง บ่ฮู้ว่าจักนาทีมันก็ดัง แต่ในขณะที่มีสามเครื่อง มันก็ดังสลับกันทั้งสามเครื่องนะครับ อีกนิดหนึ่งก็คงสิดัง เพราะว่ามันดังก่อนหน้านี้แล้ว มันก่อนที่เฮาสิเดินมาฮอดนี่ครับ เอาละครับ อันนี้เป็นเสียงหยังนะนี่ อาจจะเป็นเสียงปืนบ่ อาจจะเป็นเสียงปืนก็ได้ครับ นกมันก็ย้านเนาะ อาจจะเป็นเสียงนกถืกกัด ถืกอันนี้ ก็หยุดครับ นี่ก็นกตัวหนึ่งครับ นี่นกอีกสีหนึ่ง นี่ แบบนี้คงทน จับล็อกไว้เลย แต่ปล่อยเป็นวาวนกนี่ขาดนะครับ พู้นตัวหนึ่งครับ ครับ ไปเบิ่งทางพี้ครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นนกบ่ครับ นกหมู่ใหญ่ นี่แหละ หมู่ขนาดนี้แหละครับ นก นกหมู่ใหญ่นี่จะมาลงกับข้าวครับ หมดครับ นี่ครับ หมู่ใหญ่ขนาดนี้แหละครับ มันก็บินชวัดเฉวียนไปมา เป็นกลุ่ม กลุ่มใหญ่ครับ พอดีคิดทัน หาที่ไล่นกมา มาป้องกันไว้ มันมาอยู่แต่ว่าได้ยินเสียง มันก็ไปลงที่จุดอื่นครับ ตอนแรกก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ เห็นนกหมู่ใหญ่นี่แหละ มันก็เพิ่งมาเนาะ ยามใดมื้อวานคือมีหลาย มื้อนี้บ่เห็น ปรากฏว่ามันมาให้เห็นเลยครับ นี่ครับ ได้ยินบ่ครับ นี่เสียงนี่ก็มีครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮา คอยติดตามเด้อ ข้าวนาปรังพ่อศักดิ์แม่แก้วงามส่ำใด ก็จั่งเบิ่งต่อไปว่ามันจะได้ผลส่ำใดครับ เป็นเฮ็ดนาปรังครั้งแรกครับ หลังจากที่ข้าวมันเกิดขึ้นมาแน่นะครับ ก็สิปล่อยน้ำเข้าครับ น้ำเฮาก็พร้อม น้ำบาดาลเฮาพร้อม ตอนนี้ก็ปล่อยมา น้ำบาดาลที่ผ่านการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลามา ตอนนี้ก็พร้อมอยู่ในบ่อแล้วครับ หลังจากมันข้าวใหญ่แล้ว ก็สิปล่อยน้ำมาเพื่อว่าให้น้ำล้นเข้าไปในแปลงข้าว ก็คิดว่าปุ๋ยที่ได้จากขี้กุ้งขี้ปลานี่ อาหารกุ้งอาหารปลานี่ ก็สิทำให้ข้าวงาม มีความเชื่อว่าจั่งซั้นครับ เพราะมีธาตุอาหารหลายครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ